รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็กผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย หกถึงสิบสอง ปี
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะเชิญคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา เชฟน้อยช่างคิด ลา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  อยากให้คุณลองดูเชฟน้อยช่างคิด ลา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  แค่เพียงสักครั้งแค่ลองเปิดใจ
มาสนุกกับการทำอาหารไปกับพวกเรานะคะ
มาลองเข้าครัวกันนะ
ร่วมสร้างสรรค์โดย All New Vios ธนาคารออมสิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพี่เซ
เชฟน้อยออนเซนเชฟน้อยเฮอิน
ในรายการ
คิดเชฟเชฟน้อยช่างคิด
รายการที่เด็กๆจะได้สนุกคิดสนุกปรุงไปด้วยกันค่ะ
วันนี้พวกเรามาเที่ยวเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับ ที่นี่มีของอร่อยอร่อยเพียบเลยค่ะ
ถูกใจเด็กๆเลยใช่ไหมล่ะคะ
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้พี่เซไม่ได้จะพาเด็กๆมาแค่เที่ยวชิมของอร่อยๆอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าวันนี้พี่เซจะพาเด็กๆมาเรียนรู้วิธีทำเครื่องปั้นดินเผากันด้วย
น่าสนุกจังเลยครับพี่เซ เฮอินขอลองทำด้วยนะคะ
ได้สิคะ ได้เรียนรู้และลงมือทำกันทั้งคู่แน่นอนค่ะ พี่เซสัญญาเลย งั้นตามพี่เซไปด้านในกันเลยดีกว่าค่ะไปกันเลย
ไปกันเล ย
น้องๆ คะ นี่พี่อาร์มค่ะ เป็นเจ้าของโรงงานเครื่องปั้นดินเผาที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่อาร์ม
สวัสดีค่ะ พี่อามคะลายสวยๆมีทำยากไหมคะ
ครับก็ค่อนข้างทำยากเหมือนกันครับเพราะว่าต้องใช้ประสบการณ์ใช้ความชำนาญ แล้วก็ที่สำคัญใช้ฝีมือด้วยแล้วก็ความอดทนด้วยครับ
อืม ต้องเรียนนานไหมคะ กว่าจะได้ลายแบบนี้ขึ้นมา
ก็อย่างต่ำก็เป็นปีอะครับ
เป็นปีเลย เดี๋ยวทิ้งเฮอินไว้ที่นี่ปีหนึ่งนะคะ
ได้ครับ
ทำไมเครื่องปั้นดินเผาต้องอยู่ที่เกาะเกร็ดด้วยครับ
ก็ที่นี่เป็นเป็นแหล่งเครื่องปั้นดินเผามาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายแล้วครับ
อืมเป็นเพราะว่าตัวของดินที่นี่ด้วยหรือเปล่าคะที่มีส่วน
ที่นี่แหล่งดินนะครับจะเป็นแหล่งดินที่สมบูรณ์นะครับไว้เหมาะสำหรับการปั้นขึ้นรูปเป็นดินเหนียวจะขึ้นรูปได้ดีแล้วก็ที่สำคัญมีความละเอียด
อืม
นะครับสีสันเวลาเผามาก็
อืม
จะสวยงามสดใส
สวย และพวกลวดลายพวกนี้นี่ก็คือเป็นลวดลายที่ตกทอดกันมาหรือเปล่าคะพี่อาร์ม
ลวดลายส่วนใหญ่ก็จะเป็นลายที่เราประยุกต์ขึ้นมาจากของเก่าซึ่งดั้งเดิมก็จะไม่มีความคมชัดเท่าไหร่แล้วก็ประโยชน์การใช้งานจะน้อยแล้วสมัยใหม่นี้เรามาดัดแปลงเป็นของที่ระลึกเล็กๆเพื่อเอาไว้ให้ดึงดูดตาของนักท่องเที่ยวได้ครับ
ค่ะ อืม อืม อืมเด็กๆรู้ไหมคะว่าเครื่องปั้นดินเผาของที่เนี่ยสำคัญขนาดที่ว่าจังหวัดนนท์เนี่ยใช้เป็นตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดเลยนะคะ
งั้นพวกเราขอฝากตัวเป็นศิษย์ของพี่อาร์มด้วยนะครับ
ยินดีครับอยากลองทำกันหรือยังเอ่ย
อยากแล้วค่ะ
อืม
พอเราจับดินให้อยู่ตรงกลางปุ๊บนะครับเราก็เอานิ้วโป้งเจาะรู
เหมือนเจาะ
น้องเหมือนจานเลยอ่ะ จาน
<laughs>
องค์ของเฮอินค่ะ
สวยมากเลย
พอได้ชิ้นงานนี้ปุ๊บเนี่ยก็ต้องทิ้งไว้ให้หมาดๆใช้เวลาประมาณวันหรือสองวันนะ
ใช้เวลานานไหมคะ อืม
พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็ถ้าถ้าเราอยากจะแกะสลักลายลงไปหรือว่าเขียนอะไรลงไปเนี่ยเราก็เขียนตอนที่มันหมาดๆ
คนต่อไป พี่อาร์มคะและดินเหนียวที่ดีเนี่ยสำหรับการปั้นที่ดีเนี่ยเราสังเกตเห็นถึงแบบมีข้อสังเกตยังไงบ้างอะคะ
ก็จะมีความเหนียวนะครับ แล้วก็จะเป็นสีเหลืองปนเทา
เหลืองปนเทา
ใช่ครับไม่ใช่ว่าเป็นดินพื้นดินข้างบนคือเราต้องขุดลึกลงไป
เอาแต่มือแล้วกับน้องอีกอ่ะ
ประมาณเมตรถึงสองเมตรนะครับ
เทคนิคสำคัญในการปั้นมีอะไรบ้างอะคะ
มือเราต้องนิ่งครับจะไม่ส่ายไปมาตามแรงเหวี่ยงของแท่นหมุนมือเราเนี่ยต้องบังคับให้
อือหือ
ชิ้นงานของเราเนี่ยอยู่ระหว่างตรงกลางพอดี
อย่างนี้ที่นี่ก็เปิดให้นักท่องเที่ยวแล้วก็เด็กๆมาฝึกวิธีการเรียนรู้การปั้นเครื่องปั้นดินเผาอย่างนี้ตลอดทุกวันเลยปะคะ
ทุกวันครับ
ทุกวัน
ของเราก็มีเปิดสอนทุกวันก็จะมีตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่นะครับผู้สูงอายุก็มีเป็นบางท่านที่มา
อืม ใช่
ปั้น เพราะว่าการหัดปั้นเนี่ยก็เหมือนกับเราได้ฝึกสมาธิไปด้วย
อืม
ครับ
น้อยช่างคิด ลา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  อยากให้คุณลองดูเชฟน้อยฉันคิด ลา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  แค่เพียงสักครั้งแค่ลองเปิดใจ ว่าโอ้โอ้ ว่าโอ้โอ้ มาลองเข้าครัวกันนะ
เป็นไงคะเด็กๆ สนุกไหมคะวันนี้
สนุกมากเลยครับ
อืม แล้วก็ได้ความรู้เยอะแยะเลยใช่ไหมคะ
ได้ความรู้เพียบเลยครับ
อยากให้พี่อามช่วยฝากถึงน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆทางบ้านเกี่ยวกับการมาปั้นดินเผาที่เกาะเกร็ดแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่นี่ด้วยนะคะ
ก็อยากจะให้
เชิญชวน
คนไทยนะครับเชิญชวนคนไทยหรือว่าเยาวชนก็ได้หรือว่าจะเป็นผู้สูงอายุก็ได้ลองมาหัด ทำเครื่องปั้นดินเผานะครับวัฒนธรรมไทยก็เริ่มหายลงไปอย่างน้อยๆเรามาช่วยนะครับ เราก็ได้มาปั้นแล้วก็มาซื้อของหรือมาจับจ่ายสินค้านะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับก็จะได้มาช่วย เกี่ยวกับช่างตัวนี้นะครับให้อยู่ได้แล้วก็ มีเครื่องปั้นดินเผาให้เราดูนะครับต่อไป
อืมค่ะ เด็กๆทุกคนคะเราต้องขอบคุณพี่อาร์มมากๆเลยนะคะ ที่สอนเทคนิควิธีการปั้นเครื่องปั้นดินเผาแล้วก็ให้ความรู้เราเยอะแยะเลยค่ะวันนี้ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เด็กๆ คะพี่เซว่าเรารีบกลับเข้าครัวไปทำเมนูอร่อยๆกันดีกว่าดีไหมคะ
ดีค่ะ ว่าแต่วันนี้พี่เซจะสอนเราทำเมนูอะไรครับ
พี่เซว่าจะทำเมนูที่มีมะเขือเทศเยอะๆเลยค่ะ อย่างเมนูชักชุก้าค่ะ
ชูก้า
เด็กๆสงสัยใช่ไหมคะว่าเป็นเมนูอะไร
สงสัยครับ
อืมถ้าอยากรู้ก็ต้องไปลงมือทำด้วยกันกับพี่เซในครัวนะคะ พร้อมไหมคะเด็กๆ พร้อม
พร้อมแล้วค่ะ
อืมงั้นก็ไปกันเลยค่ะ
เชฟ
ช่วงหน้าถึงคิวความอร่อยแล้วล่ะค่ะ ไม่รู้ว่าเมนูที่เชฟเซจะมาสอนเชฟน้อยของเราวันนี้ จะโดนใจเด็กๆขนาดไหน เอาเป็นว่าเดี๋ยวกลับมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ
แค่เพียงสักครั้งแค่ลองเปิดใจ ว่าโอ้โอ้
ร่วมสร้างสรรค์โดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอม
อีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้
ผลิตภัณฑ์ตราคาเนชั่น
ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะเชิญคุณนั้นไปเข้าครัวลองทำไป
เฮียวันนี้พี่เซจะชวนเราทำเมนูอะไรนะเฮียอินจำได้ว่าชูก้าชูก้า ชูก้าชูก้าแบบนี้เหรอ
ลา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  อยากให้
มันเหมือนชนเผ่าเลยนะเฮีย เฮียก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถูกหรือเปล่า
ทำอะไรกันอยู่คะเด็กๆ พูดถึงเมนูของเราวันนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
เมนูของเราวันนี้นะคะ ไม่ใช่ชูก้าชูก้า แต่เขาเรียกว่าชาชูก้าค่ะ ชักชูก้า
ชาชูก้า
อืมวิธีทำนะคะก็คือจะมี base เป็นซอสมะเขือเทศค่ะ เหมือนกับทำสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ซอสเดียวกันเลย แต่แทนที่จะใช้เป็นสปาเกตตี้ เราจะใช้เป็นตอกไข่ลงไปแทนค่ะ ไข่เนี่ยก็จะได้ความรู้สึกเหมือนเป็นไข่ตุ๋นอมอยู่ในซอสมะเขือเทศครับ พี่เจให้ทายดีกว่าว่าเมนูเนี้ยมาจากประเทศอะไร คิดดูลองคิดดู
จีน
ใช่หรือเปล่า
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น อิตาลี
อิตาลีกันนะ
เวียดนาม
งั้นพี่เจใบให้พี่เจใบให้ ประเทศที่มีเสียงคล้ายๆกับตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
อิ
อะไรประเทศอะไร
สราเอล
อิสราเอลเก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆอยากรู้วิธีทำเมนูกันหรือยังคะ
อยากแล้วครับ
งั้นเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ ไปกันเลย
ไปกันเล ย
หลังจากที่เราผัดส่วนผสมหอมใหญ่พริกหวานแล้วก็กระเทียมซอยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมตั้งกระทะเลยค่ะ แล้วก็ผัดส่วนผสมเหล่านี้ให้หอม ใครจะเป็นเชฟใหญ่ให้พี่เจวันนี้
สอง
โอเค ให้เฮียนะกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเฮอินช่วยเทลงไปนะคะ และเด็กๆคิดว่าอย่างแรกที่เราจะใส่คืออะไรคะ
เห็นว่าหอมใหญ่ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากหอมใหญ่ก่อนนะ ระหว่างนี้พี่เจกับเฮอินมาปั่นมะเขือเทศกันดีไหมคะ
ดีค่ะ
โอเค
พี่เซคะในกระทะส่งกลิ่นหอมยังครับ
โอเคครับ สีก็ได้ที่แล้วด้วย อ่า
มะเขือเทศของเฮอินละเอียดแล้วค่ะ
โอเค งั้นก็พร้อมลงมือทั้งคู่แล้วเนาะ เริ่มจากใส่มะเขือเทศเข้มข้นลงไปก่อนค่ะ
กี่ช้อนครับ
เริ่มสักสองช้อนก็ได้ค่ะ ตัวมะเขือเทศเข้มข้นเนี่ยจะมีรสชาติที่เข้มข้นอยู่แล้ว เราไม่ต้องใช้เยอะเลยค่ะ เห็นไหมคะ มันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วใช่ไหมคะ
คะ
เดี๋ยวพี่เจจะขอเพิ่มความกลมกล่อมให้กับเมนูของเรา และก็รสชาติออกเป็นไทยๆค่ะ ด้วยน้ำพริกเผาขวดนี้เลยค่ะ ที่จะช่วยเพิ่มรสชาติเผ็ดๆหวานๆ และความกลมกล่อมให้กับเมนูชักชุก้าของเราวันนี้ค่ะ
อร่อยแบบนี้แจ่วไปเลยค่ะพี่เซ
เยี่ยมเลย
น้ำพริกเผาแบบนี้ออนเซนเคยเห็นคุณแม่ใส่ในต้มยำกุ้งด้วยครับ
อืมใช่เลยค่ะ เพราะน้ำพริกเผาแบบนี้นะคะ นอกจากจะใช้กับต้มยำกุ้งได้แล้วเนี่ยนะคะ ยังสามารถนำมาทากับขนมปังทำเป็นแซนด์วิชต่างๆก็ได้ หรือจะจิ้มทานกับผักสดๆก็ได้นะคะ
ครับ
พอได้รสชาติกลมกล่อมที่เราชอบแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาใส่ตัวมะเขือเทศปั่นของเราลงไปค่ะ เด็กๆชอบทานมะเขือเทศไหมคะ
ชอบครับชอบซอสมะเขือเทศ
เออ ถ้าชอบเนี่ยเราสามารถใส่มะเขือเทศเป็นลูกๆอย่างนี้สดๆอย่างนี้เข้าไปเพิ่มได้นะคะ
โอ้ ดูสิ
พอเราปรุงรสได้รสชาติที่เราพอใจแล้วนะคะ เราก็จะเคี่ยวน้ำซอสของเราตัวนี้นะคะ ให้เขางวดอีกนิดนึงค่ะ ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีไม่เกินเลย
เดี๋ยวอาจจะดูแลให้เองครับ
เยี่ยมเลยครับ
เฮอินก็จะช่วยดูแลค่ะ
ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะชวนคุณนั้นไปเข้าครัว
นี่นะคะพอซอสของเรางวดได้ที่แล้วนะ ตอนนี้พี่เจจะให้เด็กๆช่วยพี่เจตอกไข่ค่ะ ให้ทั้งคู่นะคะตอกในถ้วยเล็กๆก่อน และเดี๋ยวค่อยเอามาใส่ในตัวซอส โอเคไหม
ครับครับ
เพื่อที่ว่าจะได้ไม่มีเปลือกไข่หรือว่าไข่ที่แตกลงไปมา
แค่เพียงสักครั้งแค่ลองเปิดใจ ว่าโอ้โอ้ ว่าโอ้โอ้ มาลองเข้าครัว
เสร็จแล้วเราก็ปิดเอาไว้ก่อนค่ะ มันจะเป็นการตุ๋นนะคะ งั้นพี่เจว่าระหว่างที่เรารอตุ๋นไข่ของเราเนี่ยนะคะ เราไปดูกันดีกว่าว่าเพื่อนๆและน้องๆเชฟน้อยของเราเนี่ยมีไอเดียอะไรมาฝากในช่วง
เชฟน้อยแคนดู ไปกันเล
ไปดูกันเลย
ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ น้องมะนาวเชฟน้อยน้องใหม่ขอรายงานตัวค่ะ วันนี้น้องมะนาวจะมาชวนเพื่อนๆทำแคนดูแมงกะพรุนคุณหนูค่ะ เริ่มต้นด้วยถุงพลาสติกแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกเราเอาถุงผูกเป็นจุกแบบนี้นะคะ แทนแทนแทนเสร็จแล้วค่ะ จากนั้นมะนาวจะทำเป็นหนวดเส้นเล็กๆให้พี่แมงกะพรุนค่ะ เพื่อนๆต้องระวังการใช้กรรไกรด้วยนะคะ ได้หนวดพี่แมงกะพรุนเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปมะนาวจะเติมน้ำที่ส่วนหัวนะคะ ได้พี่แมงกะพรุนหัวโตๆแบบนี้แล้ว น้องมะนาวจะเอาใส่ขวดพลาสติกค่ะ ถึงเวลาพี่แมงกะพรุนลงไปว่ายน้ำแล้ว
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ
น้องมะนาวว่าจะเติมสีให้น้ำทะเลของเราค่ะ
จะชวนคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา
สวยจังเลยค่ะ
น้อยช่างคิดลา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  อยากให้คุณลองดูเชฟน้อยฉันคิด ลาลา
แมงกะพรุนคุณหนูเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ลองเปิดใจ
หนูรู้สึกว่ามันสนุกมากเลยค่ะสำหรับของเล่นการดูง่ายๆ
กันนะ
เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ บ๊ายบาย
ถ้าจะทานชักชูก้าให้อร่อยแบบจัดเต็มสไตล์อิสราเอล ก็ต้องทานคู่กับขนมปังกระเทียม จะอร่อยเข้ากันขนาดไหนนั้น รอเปิดฝากระทะชิมไปพร้อมๆกันช่วงหน้าค่ะ
แค่ลองเปิดใจ ว่าโอ้โอ้ ว่าโอ้โอ้
ร่วมสร้างสรรค์โดย นิตยสารกรูเม่แอนด์ควีซีน ผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กโทรลักซ์ โรงพยาบาลรามคำแหง โรคหลอดเลือดหัวใจตีบเป็นอีกภัยร้ายที่มักมาแบบเงียบๆ และเกิดกับผู้ใหญ่ที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเจ้าโรคนี้เป็นอย่างไร ไปถามคุณหมอใจดีกันเลยค่ะ
สาเหตุของการเกิดเส้นเลือดหัวใจตีบนะคะ เกิดจากการที่มีไขมันเข้าไปสะสมอยู่ในผนังหลอดเลือดชั้นในนะคะทำให้หลอดเลือดหนาตัวขึ้น เริ่มมีเส้นเลือดตีบแคบลงนะคะ อาการของคนไข้เส้นเลือดหัวใจตีบนะคะ ก็จะมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกตรงกลาง เจ็บแน่นๆ ตื้อๆนะคะมีเหงื่อแตกใจสั่นได้นะคะ บางรายก็อาจจะมีเจ็บร้าวไปที่แขนที่ไหล่ซ้าย แขนด้านในด้านซ้ายนะคะ เจ็บร้าวไปที่คอหรือกรามสองข้างได้ค่ะ
แล้วแบบนี้จะมีวิธีการรักษาอย่างไรบ้างคะ
การรักษาคนไข้ที่เป็นเส้นเลือดหัวใจตีบนะคะ นอกจากการใช้ยาแล้วยังมีการเปิดขยายโดยใช้บอลลูน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเป็นโครงค้ำยันชีวภาพเคลือบยาชนิดที่ย่อยสลายได้นะคะทำจากวัสดุโพลีแลคไทด์ซึ่งโครงค้ำยันนี้ในระยะยาวเนี่ยหลังจากที่มีผนังหลอดเลือดเข้ามาปกคลุมโครงค้ำยันแล้วก็จะค่อยๆสลายตัวไปนะคะทำให้ในระยะยาวเนี่ยหลอดเลือดเราก็จะกลับมาเป็นธรรมชาติเหมือนตามปกติตามเดิมค่ะ
ต้องขอขอบคุณคุณหมอใจดีค่ะ จากโรงพยาบาลรามคำแหงที่มาให้ความรู้กับพวกเราด้วยนะคะ
ชักชูก้าเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ปกติแล้วที่อิสราเอลเนี่ยเขาก็จะทานคู่กับขนมปังค่ะ เด็กๆชอบทานขนมปังกระเทียมไหมคะ
ชอบค่ะกินกินได้ครับ
อืม กินได้แต่ว่าไม่ค่อยชอบกลิ่นของกระเทียมเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วขนมปังกระเทียมทั่วไปเนี่ยมันก็จะเป็นกระเทียมก้อนๆเลยใช่ไหมคะ แต่วันนี้ขนมปังกระเทียมของเรานะพี่เจจะให้เราขูดกระเทียมค่ะ มันจะทำให้กระเทียมของเราเนี่ยออกมาเป็นชิ้นบางมากจนเราไม่ได้รู้สึกถึงกระเทียมเลย ขนมปังเรียบร้อย กระเทียมก็ขูดเรียบร้อยแล้ว เพิ่มน้ำมันมะกอกลงไปนิดนึงค่ะ ใส่พาสลีย์ลงไป ทีนี้ก็มาลงมือทากันเลยค่ะ พอเราทาเนยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เข้าไปอบประมาณ ห้า นาทีค่ะ ชักชุก้าของเรากับขนมปังกระเทียม
น่ากินจุง
พร้อมเสิร์ฟคู่กันแล้ว
โอ้โห น่าทานสุดๆไปเลยครับ ทั้งไข่ทั้งซอสสีสวยมากเลยค่ะ
อืมและก็หอมมากๆเลยด้วยค่ะ
ขนมปังกระเทียมของพวกเราก็น่ากินสุดๆไปเลยครับ
วันนี้พี่จะยังมีกีวีโซดาแถมให้กับเมนูของเราด้วยนะคะ
ใส่จานเสิร์ฟเลยค่ะ
โอเคค่ะ เฮอิน
อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา เชฟน้อยช่างคิด ลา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  อยากให้คุณลองดูเชฟน้อยช่างคิด ลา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  แค่เพียงสักครั้งแค่ลองเปิดใจ ว่าโอ้โอ้ว่าโอ้โอ้ มาลองเข้าครัวกันนะ
เป็นไงคะเด็กๆ ขนมปังกระเทียมที่เราทำเองรสชาติอร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
ค่ะอืมแล้วรสชาติชักชุก้ามันอร่อยยังไงอะครับ
ไข่กับมะเขือเทศอร่อยสุดๆเลยค่ะ
อืมและสำหรับเพื่อนๆน้องๆคนไหนนะคะ มีเมนูอะไรอยากให้เราลองทำดูก็สามารถแวะมาบอกกันได้ทาง Facebook Kids Chef เชฟน้อยช่างคิดค่ะ
และไอจี Kids Chef on ที วี ด้วยครับ
แต่ตอนนี้พวกเราสามคนขอตัวไปหม่ำเมนูให้หมดจานก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตอนรับเดือนแห่งความรักด้วยขนมไทยหวานๆกันที่เกาะเกร็ด แถมงานนี้เชฟน้อยลูกแพรจะมาชวนทำเมนูขนมสุดเก๋ค่ะ อย่างบัวลอยน้ำขิงแฟนตาซี อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กับสองเชฟของเราด้วยนะคะ
ว่าโอ้โอ้ ว่าโอ้โอ้ มาลองเข้าครัวกันนะ